อินโดนีเซีย ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ หรือ OECD คาดการณ์ว่า ขนาดเศรษฐกิจของประเทศอินโดนีเซียจะใหญ่ขึ้นเป็นอันดับ 4 ของโลกในปี 2050 นอกจากนี้ยังมีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก โดยส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงาน ทำให้หลายประเทศยักษ์ใหญ่ ตัดสินใจเลือกเข้าไปลงทุน นำมาสู่การเป็นสังคมเมือง และมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ลงทุนในประเทศที่มีศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจ พร้อมโอกาสรับผลตอบแทนสูง กับกองทุนเปิด Asset Plus Indonesia Growth ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย สอบถามข้อมูลและขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Asset Plus โทร 02-672-1111 ข้อควรรู้สำหรับการลงทุนในกองทุน ASP-INDO-UI 1. กองทุนเน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซีย ทั้งทางตรงและทางอ้อม 2. กองทุนนี้อาจมีการลงทุนในหน่วย CIS และหรือกองทุน ETF ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซีย ทั้งนี้ผู้จัดการกองทุนอาจมีการเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนไปลงทุนในหุ้นตรงในตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซีย 3. หน่วย CIS ที่เป็นกองทุนรวมและจัดตั้งในประเทศอินโดนีเซีย มีการชำระเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุนภายใน 7 วันทำการของประเทศอินโดนีเซีย คำเตือน กองทุนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีความซับซ้อน ซึ่งมีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป ผู้ลงทุนจำเป็นต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุน พร้อมทั้งศึกษารายละเอียดจากเอกสารประกอบการเสนอขายกองทุน ก่อนการตัดสินใจลงทุน กองทุนนี้ไม่ถูกจำกัดความเสี่ยงด้านการลงทุน เช่นเดียวกับกองทุนรวมทั่วไป จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่รับผลขาดทุนระดับสูงได้เท่านั้น ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจผู้จัดการกองทุน ผู้ลงทุนอาจขาดทุน หรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้